ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับปา healthydiarywithme นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยาค่ะ แล้วก็เราจะมาพูดถึง challenge ที่จะเล่นด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ No Sugarlala ค่ะ เย้ ซึ่งจะเป็นการลดน้ำตาลที่เราจะทำ 30 วันนะคะ เพื่อเป็นการลองปรับการรับรสของลิ้นของเราดูนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่กินหวาน 30 วันเนี่ย มันจะเป็นยังไง อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆกึ่ง low carb แล้วก็กึ่งคีโตนิดนึง ซึ่งเอาจริงๆก็คือไม่ได้ตั้งใจจะ low carb หรือคีโตใดๆนะคะ แค่จริงๆอ่ะต้องการลดน้ำตาลเฉยๆ จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าที่เราอยากลองทำอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะติดน้ำตาลหนักมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงนี้เรา craving มากเป็นพิเศษ ถึงเราจะเริ่มกิน healthy มากขึ้นนะคะ ทุกคนก็คือเลือกทานอาหารมากขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้ตัวว่าเราอะติดขนม พยายามแบ่งมื้ออาหารให้มันแบบ clean ที่สุด เพื่อจะได้เก็บโควต้าอันนั้นอะเอาไว้กินขนม ต้องเรียกว่าจริงๆอะมันก็ดีกว่าเมื่อก่อนที่แบบพฤติกรรมค่อนข้างไม่ดีอะนึกออกปะแต่ว่ามันก็ยังเป็นการที่เรายังติดน้ำตาลอยู่ ก็เลยคิดว่าอยากเลิกอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่หลายๆคนรู้นะคะว่าน้ำตาลมันมีข้อเสียค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจริงๆอะมันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายค่ะทุกคน ส่งผลไปยังโรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคที่แบบเกี่ยวกับระบบการทำงานของร่างกาย แล้วก็ส่งผลต่อโรค NCD ต่างๆ หรือว่าพวกโรคเรื้อรังอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าสุดท้ายถ้าปลายทางของเรายังเป็นการติดน้ำตาลติดของหวาน แล้วเรายังรู้สึกแบบเนี้ย ในอนาคตมันอาจจะส่งผลไม่ดีก็ได้ ก็เลยคิดว่าอยากลองดู ประกอบกับการที่จริงๆมีหลายคนนะคะ request เรามาว่าแบบเรามาลองทำด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าไหนๆก็ 100K แล้ว แล้วก็มาลองเล่นด้วยกันดีกว่าค่ะ ซึ่งปาขอบอกกติกานะคะ 30 วันเนี้ยเราจะไม่กินของที่มาจากน้ำตาลภายนอกเลยค่ะ สมมติว่าเราไปกินข้างนอกแล้วเราต้องกินอาหารที่มันแบบมีสำเร็จรูปอย่างเงี้ย เราก็จะกินนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม หรือถ้าสมมุติว่าเราไปร้านอาหารตามสั่งเนี่ย เราก็อาจจะสั่งอาหารตามปกติแต่บอกเขาว่าไม่เอาน้ำตาล แล้วก็ไหนๆก็ลดน้ำตาลแล้วนะคะ ก็เลยจะบอกเขาว่าไม่เอาแบบผงชูรส หรือแบบหลีกเลี่ยงวัตถุกันเสียได้ก็จะดีค่ะ แบบเหมือนทำไปพร้อมๆกันเลย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าด้วยความที่เราเป็น beginner แล้วก็หลายๆคนยังเป็น beginner อยู่ เราอาจจะมีการใช้สารให้ความหวานบางอย่าง แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยากให้หลีกเลี่ยง สารที่ความหวานที่ใช้ได้ในเกมนี้นะคะ ก็จะมีเป็นหญ้าหวานนะคะ หรือว่าหล่อฮังก๊วยที่มันมาจากธรรมชาตินิดนึง หรือถ้าใครเป็นสายคีโตใช้อีลิทก็ได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะทุกคน จริงๆมันเป็นการพยายามปรับลิ้นการรับรสของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่ใส่ได้ก็ไม่ใส่นะคะ เป็น 30 วันนะคะ มันอาจจะมีวันที่เราต้องไปข้างนอก ไปเอาไซนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ปาก็จะไม่บังคับนะคะ ถ้าสมมติว่าทุกคนมีสถานการณ์ที่มันจำเป็นต้องกินจริงก็กินได้ แต่มีสติในการกิน แล้วก็พยายามถ้าสมมติว่านั้นมีสิ่งที่ต้องกินน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลด carb ในมื้อนั้นไปด้วยนะคะ ก็อันนี้ด้วยความที่มันกึ่งๆ low carb นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาบอกกติกาคร่าวๆกันค่ะว่าเรากินอะไรกันได้บ้าง ข้อแรกนะคะก็คือกินผักค่ะโอ้ทุกคนสามารถกินได้เต็มที่เลยค่ะโดยในหนึ่งมื้อเนี่ยเราสามารถกินผักได้ครึ่งหนึ่งของ1จานเลยค่ะตามหลักโภชนาการนะคะก็คือเขาจะแบ่งเป็นผักครึ่งหนึ่งแล้วก็โปรตีนแล้วก็ carb ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเราจะลด carb อันนั้นไปเป็นไขมันนิดนึงแล้วก็เป็น carb นิดนึงทานได้แต่ว่าเราจะไม่กินข้าวขาวไม่กินพวกผลิตภัณฑ์จากแป้งสาลีนะคะด้วยความที่ปลาเนี่ยเป็นสิวปาก็เลยจะลองทำไปทีเดียวเลยเราจะเพิ่มไขมันดีลงไปในจานนะคะถ้ากินนะคะก็จะกินผัก2ส่วนเนาะแล้วก็กินโปรตีนประมาณ1ฝ่ามือต่อ1มื้อนะคะซึ่งโปรตีนก็จะเป็นโปรตีนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดเลยหรือว่าถ้าแบบเป็นไม่ได้ก็อยากให้เป็นโปรตีนที่มันเป็นโปรตีน lean ๆเช่นปลาหรือว่าไก่หรือว่ากุ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้เลย ไขมันนะคะจริงๆทุกคนสามารถกินไขมันดีต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นแบบอะโวคาโดอัลมอนด์หรือว่าถั่วต่างๆรวมไปถึงน้ำมันนะคะน้ำมันพวกน้ำมันดีๆเช่นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะพร้าวอะไรเงี้ยเราสามารถเอามาผัดอาหารได้ประเภทข้าวที่เรากินได้นะคะก็จะเป็นพวกคีนัวนะคะหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวกล้องก็ได้แต่ว่าจะพยายามเลี่ยงข้าวขาวนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ไม่ไหวจริงๆเนี่ยสามารถกินข้าวขาวได้หรือว่าแบบไม่สามารถหาอยู่ได้ก็สามารถทานข้าวขาวได้ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะมันเป็นกึ่ง low carb เพราะฉะนั้นในมื้อหนึ่งไม่มีข้าวก็ได้ถ้าสมมติว่าใครสะดวกนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ไหวอยากกินเนี่ยก็สามารถทานได้ค่ะถามว่าทานผลไม้ได้ไหมก็คือทานได้นะคะแต่ว่าจะเลี่ยงให้เป็นผลไม้พวกประเภทน้ำตาลต่ำเช่นแก้วมังกรนะคะแอปเปิลเขียวฝรั่งอะไรแบบเนี้ยหรือว่าพวกเบอร์รี่ก็คือทานได้หมดเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่น้ำตาลสูงๆเช่นแบบมะม่วง อะไรที่มันหวานๆหรือว่าลำไยอะไรเงี้ยก็คือจะเลี่ยงนะคะ ใน challenge นี้มันแค่30วันนะคะก็จะแบ่งกติกาเป็น4อาทิตย์คร่าวๆนะคะทุกคนก็คืออาทิตย์แรกเนี่ยปาจะให้ทุกคนทานผลไม้ได้ค่ะ ซึ่งอาทิตย์เนี้ย ผลไม้ปกติอาจจะยังทานได้อยู่แต่ว่าทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเลี่ยงนิดนึงนะอันที่มันน้ำตาลสูงมากจริงๆอะแต่ว่าผลไม้ที่น้ำตาลปานกลางถึงแบบ น้อยเนี่ยก็คือทานได้อาทิตย์แรกนะคะแต่ว่าไม่ใช่ทานทุกวันหรือว่าทานหนักๆเป็นกิจจลักษณะนะให้กินแบบเบาๆก็พอแล้วก็อาทิตย์ที่2นะคะก็คือจะไม่ให้ทานผลไม้แต่จะให้ใช้สารให้ความหวานที่มาจากธรรมชาติได้ค่ะเช่นหญ้าหวานกับหล่อฮังกล้วยนะคะและ2อาทิตย์ถัดมาจะเริ่มยากขึ้นนะคะก็คือพยายามไม่ใช้เลยหรือว่าใช้ได้แค่1มื้ออาหารต่อวันนั้นหรือถ้าเป็นไปได้นะคะก็คือไม่ใช้เลยนั่นเอง2อาทิตย์สุดท้ายนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่า2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ยมันมีอาการแบบมึนหัวแล้วไม่ไหวจริงๆอ่ะให้อนุญาตให้กินขนม sugar free ได้อาทิตย์ละ2ครั้ง โอเคไหม2ครั้งจริงแล้วใน challenge นะคะก็จะมีตัวช่วยบางอย่างที่เราสามารถกินได้เช่นถามว่าใครอยากกินขนมปังได้หรือไม่จริงเอาจริงๆอะไม่อยากให้กินนะเอาจริงๆแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากกินเนี่ยก็คือกินได้ที่มีกินได้อะปาไปถามเขามามีแค่ dancing นะคะที่เขาไม่ใส่น้ำตาล เลย แล้วก็เป็นแบบ low carb ด้วยเพราะฉะนั้นของ Dancing with the Baker ก็จะทานได้นะคะ แล้วก็มีถ้าใครอยากกินพวกเส้นๆ ก็แนะนำให้กินเส้นบุกนะคะของ Slim Fit นั่นเอง แล้วก็เนยถั่วเนี่ยกินได้หลายยี่ห้อเลยนะคะ เพราะว่าเนยถั่วเป็นไขมันดีใช่ไหมแต่ว่าต้องเลือกนะคะ แบรนด์ที่มันไม่ใส่น้ำอะไรไม่ใส่น้ำมันเพิ่ม คือในท้องตลาดจะหายากนิดนึง แล้วก็พยายามดูว่าอันไหนที่ไม่มีแบบ no sugar add ซึ่งที่เราแนะนำก็คือของภาวินีนะคะ เพราะว่าเรากินมาตลอดเลยก็ชีสนะคะ สมมติว่าใครอยากกินจริงๆด้วยความที่มันเป็น low carb เนอะเราสามารถกิน high fat ได้ก็คือเราสามารถกินชีสได้นะคะ ทุกคนก็สามารถกินชีสของมูชีสได้นะคะ เราถามมาแล้วว่าเขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็ส่วนรสชีสนะคะจากมูชีสนะคะตามสั่งนะคะ ถ้าสมมติว่าไปร้านตามสั่งเนี่ยก็แค่สั่งว่าไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสหรือวัตถุกันเสียพวกเนี้ยก็ขอเขานะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากสั่งที่แบบ healthy หน่อย แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลเนี่ย ก็สามารถสั่งของทางต้นกล้าฟ้าใสได้นะคะเขาก็จะมีประมาณ 5 เมนูนะคะ ที่เราสามารถสั่งได้ก็สามารถถามเขาได้ค่ะว่าอันไหนไม่มีน้ำตาล หรือจริงๆอ่ะขอเขาแบบบางอย่างที่แบบมันไม่ใช่น้ำจิ้มสำเร็จรูปอะไรเงี้ยก็ขอเขาว่าแบบไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยปาก็คิดว่าทำได้เหมือนกันปานะคะ ก็จะให้ทุกคนถ่ายการบ้านนะคะ แล้วก็ส่งเดี๋ยวปาจะสร้างโพสต์ไว้ใน Facebook นะคะ ก็คือใน Facebook Page healthydiarywithme ของปานั่นเอง แล้วก็ให้ทุกคนมาส่งการบ้านกัน ซึ่งเราจะตรวจนับคะแนนกันเป็นสัปดาห์นะคะ ก็ให้ทุกคนส่ง และรางวัลนะคะก็คือจะมีพี่ๆหลายคนที่มาสปอนเซอร์ก็ขอบคุณนะคะ ก็จะมีอาหารนะคะ จากต้นกล้าฟ้าใสนะคะ ซึ่งอาจจะให้เป็น voucher หรืออะไรเดี๋ยวปาจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงค่ะ แล้วก็เป็นเนยถั่วที่ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ จากภาวีนีนะคะ นี่เป็นแบรนด์ที่เราชอบมากๆเนาะ แล้วก็จะมีขนมปัง low carb นะคะ หรือว่าเป็นสายคีโตของ Dancing with the Baker นะคะทุกคน เส้นบุกนะคะจาก Slim Fit นะคะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสายคีโตเหมือนกัน ซึ่งเราสามารถกินได้ใน challenge นี้นะทุกคน แบรนด์เต้าหู้ออร์แกนิกนะคะ จากสวนมามานะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ โอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า 30 วันต่อจากนี้เราจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งปาเนี่ยจะเริ่มก่อนทุกคน 1 อาทิตย์ ไม่ค่ะประมาณ 5 วัน เพราะว่าเรากลับไปมันก็จะประมาณ 5-6 วันเนี่ย เราก็จะเริ่มก่อนทุกคนนะคะ เพื่อเป็นการนำทางว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็จะถ่าย vlog ให้ทุกคนดูนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ Healthy Diary ไม่มีลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อนอ้อแล้วก็ใน 30 วันนี้นะคะ จะออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายก็ได้แต่ว่าปาเนี่ยก็จะทำตามปกติของตัวเองก็คือออกกำลังกายต่อไปนะคะ 30 วันต่อจากนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ ก็จะถ่ายออกมาให้ทุกคนดูจะพยายามถ่ายมาเป็นอาทิตย์นะ จะได้ ให้ทุกคนเข้าใจว่ามันแบบเป็นยังไงเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย